สามสิบสี่ ผู้แอบอ้างต้องตาย วิกาลยิ่งดึกสงัดในความมืดมิดสลัวมิอาจเห็นสีหน้าลิ้มไทเพ้งชัดตา กวยใต้โล่สงบปากคำตลอดเวลา มีเรื่องบางประการทั้งไม่สะดวกกับการไต่ถามและมิจำเป็นต้องไต่ถาม เนิ่นนานให้หลังลิ้มไทเพ้งค่อยเบือนหน้ามา ฝืนยิ้มต่อกวยใต้โล่กล่าวว่า ขอบคุณท่าน กวยใต้โล่กล่าวว่า ข้าพเจ้าสมควรขอบคุณท่านจึงถูกต้องท่านขอบคุณข้าพเจ้าใหญ่กัน เนื่องเพราะท่านไม่ได้ถามเราว่านางเป็นใคร รู้จักกับนางได้อย่างไร กวยใต้โล่ยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ท่านหากคิดบ่งบอกข้าพเจ้าก็ไม่ต้องไต่ถาม ท่านหากไม่ต้องการบอกข้าพเจ้าใหญ่ต้องถาม ลิ้มไทเพ่งทอดถอนใจกล่าวว่า มีเรื่องบางประการยังคงอย่าได้บ่งบอกเถอะ จบคำค่อยๆหันกายกลับเข้าห้องกวยใต้โล่มองตามเงาหลังผอมซูบของมัน จิตใจบังเกิดความละอายขึ้นตนที่ไม่ไต่ถามเนื่องเพราะตนคาดเดาออกว่าดรุณีชุดม่วงคือใคร เรื่องที่ตนล่วงรู้ยังมากมายกว่าที่ลิ้มไทเพ้งคาดคำนวณไว้เสียอีก มีเรื่องบางประการเป็นตนปกปิดลิ้มไทเพ้ง หาใช่ลิ้มไทเพ้งอำพรางต่อตน จนบัดนี้ลิ้มไทเพ้งยังไม่ทราบว่า ตนกับอี้ฉิกเคยพบผ่านมารดาของลิ้มไทเพ้งมา สายลมยามโชยพัดผ่านหอบเอาดอกไม้สดบนพื้นปลิวเวียนว่อน จากนั้นกวยใต้โล่ได้ยินซุ้มเสียงของอี้ฉิก อี้ฉิกกล่าวเสียงแผ่วเบาว่า ตอนนี้ท่านคงทราบแล้วว่าดรุณีชุดม่วงเป็นใครกระมังกวยใต้โล่พงกศีรษะรับ ดรุณีชุดม่วงคือคู่มั่นหมายของลิ้มไทเพ้ง ลิ้มไทเพ้งเพราะไม่ต้องการมีภรรยาเช่นนี้จึงหลบหนีจากบ้านมา แต่ตอนแรกดรุณีชุดม่วงยังไม่ทราบว่าลิ้มไทเพ้งคือคู่มั่นหมายของนาง จวบจนลิ้มไทเพ้งใช้วิชาประจำตระกูลออกนางค่อยล่วงรู้ศักดิ์ศรีแท้จริงของฝ่ายตรงข้าม อี้ฉิกทอดถอนใจกล่าวว่า จนบัดนี้ข้าพเจ้าเพิ่งเข้าใจว่า ลิ้มไทเพ้งไฉนหลบหนีออกมา กวยใต้โล่ฝืนยิ้มกล่าวว่า ดรุณีเยี่ยงนั้น แม้แต่ข้าพเจ้ายังทนทานรับไม่ได้อย่าว่าแต่มัน นางไม่ใช่งามสครานนักหรือ งามสครานจะมีประโยชน์ใดตอนที่บุรุษเลือกสตรีหาใช่เพียงเพ่งพิษใบหน้านางเท่านั้น อี้ฉิกกระพริบตากล่าวว่า บุรุษเลือกสตรีอย่างไร ต้องดูว่านางอ่อนโยนนุ่มนวลรู้จักเอาอกเอาใจสามีหรือไม่ มิเช่นนั้นต่อให้นางงามสครานปานเทพธิดาหยาดฟ้าก็ไม่เป็นที่ชื่นชอบของผู้คน อย่างนั้นท่านชมชอบอิสตรีเยี่ยงไร กวยใต้โล่ยิ้มพลางกล่าวว่า สตรีที่ข้าพเจ้าชมชอบผิดแผกจากบุรุษเพศอื่น อ้อ หากแม้นมีอิสตรีนางหนึ่งเข้าใจข้าพเจ้า ห่วงใยข้าพเจ้าจริงๆมาดแม้นนางจะอัปลักษณ์บ้างดุร้ายไปบ้างข้าพเจ้ายังคงชมชอบนาง อี้ฉิกก้มศีรษะต่ำ สาวเท้าผ่านข้างกายก๊วยใต้โล่หยุดยั้งที่หน้าพุ่มไม้ดอกเชิงกำแพง ดอกรักเร่ที่เชิงกำแพงเบ่งบานสะพรั่ง อี้ฉิกลูบคลำน้ำค้างบนกลีบรักเร่เบาๆเนิ่นนานให้หลังจึงเงยหน้าขึ้นกลับพบว่าก๊วยใต้โล่จับจ้องมองมาเขม็งนิ่ง อี้ฉิกขมวดคิ้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ใช่อิสตรีมีอันใดน่าดู ข้าพเจ้ารู้สึกว่าท่าเดินเหินของท่าน คล้ายผิดแผกจากปกติ ผิดแผกอย่างไร ท่าเดินเหินของท่านวันนี้น่าดูเป็นพิเศษอย่างน่าดูกว่าอิสตรีอีก ใบหน้าอี้ฉิกคล้ายแดงวูบ แต่แล้วปั้นสีหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวเสียงเย็นชาว่า ระหว่างนี้ท่านคล้ายแปรเปลี่ยนไปเช่นกัน อ้อ ระหว่างนี้ท่านคล้ายเป็นโรคประหลาดประการหนึ่งมักกระทำเรื่องพิสดารกล่าววาจาประหลาดล้ำ สมควรรับการตรวจจากแพทย์บ้าง ก๋วยใต้โล่งงงันวูบ ดวงตากับทอประกายหม่นหมองกังวลขึ้นราวกับป่วยเป็นโรคจริงๆอี้ฉิกกลับหัวเราะออกมากล่าวเสียงอ่อนหวานว่า แต่ท่านไม่ต้องห่วงใยกังวลไปทุกผู้คนย่อมมีโรคประหลาดนิสัยพิกลอยู่ โดยเฉพาะเง็กโกเนียนางนั้น เง็กโกเนียเป็นใคร คือดรุณีชุดม่วงนางนั้น นางแซ่เง็กเรียกว่าเหลงลง กวยใต้โล่ทวนคำว่า เง็กเหลงลง การก่อนท่านไม่เคยได้ยินนามของนางมา ไม่เคยได้ยินมา โอ้ฉันทั้งรอบรู้น้อยนิดจริงๆกวยใต้โล่กล่าวว่า ข้าพเจ้าใหญ่ต้องรับทราบนามของนาง เนื่องเพราะนางมีชื่อเสียงเลื่องลือในยุทธจักรตั้งแต่อายุเก้าขวบแล้ว อายุเก้าขวบ อี้ฉิกผงกศีรษะกล่าวว่า นางมีชาติตระกูลกระเดื่องดัง มีหนำซ้ำเป็นทาริกาอัจฉริยะตั้งแต่เล็ก ฟังว่าอายุสองขวบก็เริ่มฝึกกระบี่ อายุห้าขวบร่ำเรียนเพลงกระบี่ห้วยห่วงปวยลิ้วเกี่ยว กระบี่หลิวลู่ลม อันสลับซับซ้อนสี่สิบเก้าท่าสำเร็จ อย่างนั้นนางบอกว่าเริ่มฆ่าคนตั้งแต่เก้าขวบคงเป็นความจริงแล้ว อี้ฉิกกล่าวอย่างจริงจัง มิผิดแม้แต่น้อยตอนที่นางอายุเก้าขวบ มิเพียงฆ่าคนจริงๆผู้ถูกฆ่ายังเป็นมือกระบี่เลื่องชื่อผู้หนึ่ง หลังจากนั้นนางจะฆ่าคนทุกเดือน ถูกต้อง ในใต้หล้าไฉนมีคนเสนอตัวไปให้นางฆ่ามากมายปานนี้ มิใช่บุคคลอื่นเสนอตัวไป หากแต่เป็นนางออกสืบเสาะ กวยใต้โลกกล่าวอย่างสงสัยใจ สืบเสาะจากที่ใด จากทุกหนแห่งขอเพียงนางทราบว่ามีคนกระทำเรื่องชั่วร้ายจะรุดไปจัดการคนผู้นั้น หรือทุกครั้งนางล้วนประสบผล เมื่อครู่ท่านก็ทราบพลังฝีมือของนางแล้ว กอบกับทาสชายสองคนสตรีชาวฮวนทั้งสองนางล้วนเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งแม้แต่หญิงรับใช้ถือโคมทั้งสี่นางก็มีพลังมิต่ำทรามดังนั้นนางบุกรุกถึงที่ใดล้วนกำจัดเป้าหมายได้ กวยใต้โลกกล่าวถามว่า หรือไม่มีคนควบคุมนาง บิดานางเสียชีวิตแต่แรกมารดานางก็เป็นบุคคลยากต่อแย่ อ่อนอ่อนคล้อยตามธิดาโทนตลอดมาต่อให้บุคคลอื่นกล้าต่อแย่นางก็มิกล้าต่อแย่มารดานาง ทอดถอนใจแล้วเอ่ยสืบต่อ อย่าว่าแต่บุคคลที่นางฆ่าทิ้งมีความผิดสมควรตาย ดังนั้นชนชั้นผู้อาวุโสในบูลิมมิเพียงไม่ตำหนินางกลับยกย่องชมเชยนางกวยใต้โลกกล่าวว่า ดังนั้นนิสัยประหลาดของนางยิ่งมายิ่งเพิ่มพูนขึ้น อืม นางเมื่ออายุ สิบสาม สิบสี่ ก็เป็นดรุณีน้อยชื่อเสียงเลื่องลือมีพลังฝีมือสุดสูง เพราะเหตุนี้แม้แต่บุคคลเยี่ยงน้ำเก่งชิวพอทราบว่านางสืบเสาะหามันก็ถึงกับหลบซ่อนกายไว้ อี้ฉิกกล่าวว่าตอบได้ถูกต้อง น้ำเก่งชิวย่อมล่วงรู้ความสัมพันธ์ระหว่างนางกับลิ้มไทเพ้ง ดังนั้นรุดมาหลบซ่อนในที่นี้ ถูกต้องเช่นกัน แต่น้ำเก่งชิวหากไม่มีความผิดสมควรตาย นางคงไม่สืบเสาะหามันกระมัง มิผิด การก่อนนางไม่เคยฆ่าคนผิดมาก่อนกวยใต้โล่ทอดถอนใจกล่าวว่า ดังนั้นฝ่ายที่พลาดผิดคือข้าพเจ้า ท่านก็มิได้กระทำพลาดผิด หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวเสียงนุ่มนวลว่า รับพระคุณพึงชดใช้ วาจาพึงยึดถือเป็นสัจจะ นับเป็นแบบฉบับของลูกผู้ชายชาตรี ท่านทำเช่นนี้รับรองไม่มีผู้ใดตำหนิท่านกวยใต้โลกกล่าวว่า แต่ข้าพเจ้ากลับตำหนิตนเอง ฟ้าใกล้สว่างแล้วกวยใต้โล่ยังคลุมอาภรณ์ชุดยาวนั้นนั่งอยู่เพียงลำพัง ชมดูหมอกอรุณสีขาวลอยขึ้นจากกลางลานตึกสดับฟังเสียงไก่ขันจากที่ไกลตา จากนั้นได้ยินเสียงเปิดประตูดังขึ้นกวยใต้โล่มิได้เหลียวหน้ากลับ แว่วเสียงฝีเท้าแผ่วเบาเชื่องช้าเคลื่อนมาถึงด้านหลัง หยุดยั้งชะงักลงกวยใต้โล่ยังคงไม่เหลียวหน้าไปเพียงกล่าวอย่างเฉยชาว่า ท่านหลับสบายดี บุรุษชุดดำยืนหยัดอยู่ด้านหลังกวยใต้โล่เพ่งมองลำคอฝ่ายตรงข้ามกล่าวว่า สิบปีมานี้เราไม่เคยหลับไหลอย่างสุขสงบเยี่ยงวันนี้มาก่อน เพราะเหตุใด เนื่องเพราะไม่เคยมีคนเยี่ยงท่านเฝ้าประตูให้กับเรามาก่อนกวยใต้โล่ยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า หากไม่มีคนเฝ้าประตูแก่ท่านท่านก็นอนไม่หลับ แม้มีคนเฝ้าประตูแก่เรา เราก็นอนไม่หลับเช่นกัน เพราะเหตุใด เนื่องเพราะเราไม่เชื่อถือผู้ใดทั้งสิ้น แต่ท่านคล้ายเชื่อถือข้าพเจ้ายิ่ง บุรุษชุดดำพลันแย้มยิ้มออกมากล่าวว่า ท่านก็คล้ายเชื่อถือเรายิ่ง เห็นได้อย่างไร เนื่องเพราะนอกจากท่านแล้วมิมีผู้ใดกล้าปล่อยให้เรายืนหยัดอยู่เบื้องหลังมันมาก่อน อ้อ เรามิใช่วิญญูชนอันเที่ยงธรรม มักฆ่าคนทางเบื้องหลังอยู่เสมอ กวยใต้โล่ผงกศีรษะช้าๆกล่าวว่าการฆ่าคนทางเบื้องหลังนับว่าสะดวกกว่าจริงๆ โดยเฉพาะตอนที่ผู้คนผงกศีรษะ ไฉนเจาะจงตอนที่ผู้คนผงกศีรษะ บุรุษชุดดำเค้นเสียงว่า ต้นคอของทุกผู้คนเหมาะสำหรับฟันดาบลง มีตำแหน่งนี้จึงฟันศีรษะหลุดออกมาได้ในดาบเดียวขอเพียงเป็นมือเพชฌฆาตอาชีพล้วนเข้าใจสาเหตุนี้เป็นอย่างดี อืม มีเหตุผล บุรุษชุดดำเงียบงันชั่วขณะจึงหันหัวเรื่องว่า ท่านมิได้หลับไหลตลอดคืนกระมัง ข้าพเจ้าหากหลับไหลท่านยังจะนอนหลับได้หรือ บุรุษชุดดำหัวร่อออกมาเสียงหัวร่อมันแหลมเล็กกระชั้นสั้นคล้ายคมดาบเสียดสีกัน มันพลันสาวเท้าถึงเบื้องหน้ากวยใต้โล่กวยใต้โล่กล่าวถามว่า ท่านใหญ่ไม่ยืนอยู่เบื้องหลังข้าพเจ้า เนื่องเพราะเรามิอาจทนทานการเย้ายวนจากท่าน เย้ายวน เราหากยืนอยู่เบื้องหลังท่าน ยามเมื่อเห็นท่านผงกศีรษะอีกคราคงอดคันมือมิได้ ตอนที่ท่านคันมือก็จะฆ่าคน บุรุษชุดดำส่งเสียงดังอืม พลันก้าวยาวๆจากไปกวยใต้โล่รอจนฝ่ายตรงข้ามสาวเท้าถึงหน้าประตูพลันกล่าวว่า รอสักครู่ บุรุษชุดดำกล่าวว่า วาจาที่สมควรกล่าวคล้ายกล่าวหมดสิ้นแล้วท่านยังมีวาจาอะไรอีก ข้าพเจ้าเพียงคิดไต่ถามท่านประโยคหนึ่ง ท่านถามกวยใต้โล่ยืดกายขึ้นอย่างแช่มช้าเน้นเสียงทีละคำว่า ท่านเป็นน้ำเก่งชิวหรือไม่ บุรุษชุดดำมิตอบคำทั้งไม่เหลียวหน้ากลับ แต่กวยใต้โล่ดูออกว่า กล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่มันพลันเขม็งเกร็ง ลมคล้ายหยุดพัดกลางลานตึกพลันแปลเปลี่ยนเป็นเงียบงันวังเวง เนิ่นนานให้หลังกวยใต้โล่จึงกล่าวท่านหากไม่ยอมกล่าววาจาเพียงผงกศีรษะก็ได้แต่ท่านโปรดวางใจข้าพเจ้าไม่เคยฟันศีรษะคนหรือฆ่าคนทางเบื้องหลังมาก่อน เงียบงันอีกชั่วขณะ บุรุษชุดดำจึงกล่าวแช่มช้า สิบปีมานี้ ท่านนับเป็นบุคคลที่เจ็ดที่ไต่ถามวาจาประโยคนี้ต่อเรา บุคคลหกคนก่อนหน้านี้ล้วนเสียชีวิตไปแล้วกระมัง มิผิดกวยใต้โล่กล่าวว่า เพียงเพราะไต่ถามวาจาประโยคนี้พวกมันก็ต้องตาย มิว่าผู้ใดหากไต่ถามวาจาประโยคนี้ล้วนต้องจ่ายค่าทดแทน ดังนั้นทางที่ประเสริฐ ท่านยังคงขบคิดใคร่ครวญแล้วค่อยไต่ถาม ข้าพเจ้าสมควรใคร่ครวญจริง น่าเสียดายที่ตอนนี้ข้าพเจ้าไต่ถามไปแล้ว บุรุษชุดดำพลันหันควับมาประกายตาคมวาวราวอาวุธเขม็งมองมาแน่วนิ่งกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดว่า เราหากเป็นน้ำเก่งชิวจะเป็นไร กวยใต้โลกกล่าวอย่างเฉยชา เมื่อคืนข้าพเจ้ารับปากท่านแล้วว่าขอเพียงท่านผ่านเข้าประตูบานนี้จะเป็นแขกเหรื่อของข้าพเจ้า มิมีผู้ใดเอ่ยปากขับไล่ท่าน แล้วตอนนี้เล่า ตอนนี้วาจาประโยคนี้ยังคงประสิทธิภาพ เพียงแต่ข้าพเจ้าคิดรั้งท่านอยู่นานกว่านี้ บุรุษชุดดำกล่าวว่าอยู่ถึงเวลาใด อยู่จนท่านสำนึกว่าเรื่องที่ท่านกระทำมาไม่ถูกต้องบังเกิดความละอายได้สำนึกจากนั้นท่านก็ไปได้ หางตาบุรุษชุดดำสั่นกระตุกกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดว่า เราหากไม่ปฏิบัติตามเรา นั่นง่ายดายยิ่ง พลางก้าวเนิบนาบเข้าหากล่าวเสียงยิ้มแย้มว่า ท่านเพียงเสาะหาตำแหน่งที่ต้นคอข้าพเจ้าฟันดาบลงไปจากนั้นก็ไปได้แล้ว บุรุษชุดดำตัดบทว่า เราไม่คิดเสาะหาตำแหน่งนั้นร่างพลันถดถอยไปด้านหลังดุจเกาทัณฑ์หลุดจากแหล่งกวยใต้โลกกลับดีดกายตามไป บุรุษชุดดำพลิกตัวกลางอากาศคราหนึ่งกระบี่ที่กลางหลังพลันหลุดจากฝักประกายกระบี่คล้ายน้ำค้างกลางหาวสะท้อนประกายวาววับ มีคาดกวยใต้โล่พลันสอดมือเข้าไปในอาภรณ์ชุดยาว พอดึงมือกลับออกมาก็เพิ่มฝักกระบี่อันหนึ่งเสือกส่งไปเบื้องหน้าอย่างว่องไว แววเสียงดังฉับฝักกระบี่สอดเข้าไปในตัวกระบี่ยาวของบุรุษชุดดำ กระบี่บุรุษชุดดำยาวห้าเชีย ฝักกระบี่ยาวเพียงสามเชียเจ็ดนิ้ว แต่กระบี่ของบุรุษชุดดำพอสอดเข้าฝักก็ไม่อาจร่ายรำใช้ออก บุรุษชุดดำแตกตื่นตกใจยิ่ง สาดพุ่งถอยไปด้านหลัง กวยใต้โลกกลับพุ่งปราดติดตามมาดุจเงาตามตัวมีอนุญาตให้ฝ่ายตรงข้ามถอนกระบี่จากฝัก สองมือกวยใต้โล่ยึดจับฝักกระบี่ผลักดันไปเบื้องหน้า บุรุษชุดดำหากไม่คลายมือจากการยึดกุมกระบี่ก็ต้องถูกผลักกระแทกถอยมาทางด้านหลัง หากแม้นบุรุษชุดดำคลายมือจากการยึดถือกระบี่ ก็ต้องถูกด้ามกระบี่ตนเองกระแทกใส่ทรวงอก บุรุษชุดดำถดถอยตั้งแต่แรกยามนี้คิดหักเหทิศทางก็ทำไม่ได้ นับว่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองแล้ว ได้ยินเสียงดังโครมบุรุษชุดดำถูกผลักดันมาปะทะกำแพงตึก กวยใต้โลยังคงใช้สองมือยึดกุมกระบี่ยันร่างฝ่ายตรงข้ามแนบติดกับกำแพงศิลา ยามนี้บุรุษชุดดำปราศจากหนทางถอยยิ่งไม่อาจคลายมือจากการยึดกุมกระบี่ขอเพียงผ่อนคลายมือด้ามกระบี่จะกระแทกใส่ทรวงอกมัน ฉากอันพิเศษพิสดารล้ำนี้ หากมิใช่เห็นกับตามีว่าผู้ใดก็คำนวณไม่ออก กวยใต้โลกกล่าวอย่างยิ้มแย้ม หมากตานี้ท่านคงคิดไม่ถึงกระมัง บุรุษชุดดำขบกรามกรอดกล่าวว่า นี่เป็นวิชาฝีมืออันใด นี่มิอาจนับเป็นวิชาฝีมือ เนื่องเพราะวิชาฝีมือนี้นอกจากจัดการกับท่าน หากใช้ต่อบุคคลอื่นล้วนไม่มีประโยชน์ คล้ายเกรงว่าบุรุษชุดดำยังมิเข้าใจดังนั้นอธิบายอีกว่า เนื่องเพราะนอกจากท่านแล้ว ในใต้หล้ามิมีผู้ใดชักกระบี่เยี่ยงนี้ บุรุษชุดดำกล่าวเสียงเย็นชาว่า ท่านครุ่นคิดท่วงท่านี้เพื่อจัดการเราเป็นพิเศษ ถูกต้อง เช่นนี้เป็นว่า ท่านคิดรั้งเราอยู่ที่นี่แต่แรกแล้ว กวยใต้โลกกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ซึ่งความจริงรั้งอยู่ที่นี้ก็ไม่มีใดไม่ดี อย่างน้อยท่านสามารถนอนหลับอย่างสุขสงบทุกวันคืน เฮ้อ ขอเพียงท่านรับปากรั้งอยู่ที่นี้ข้าพเจ้าจะผ่อนคลายมือทันที เฮ้อ เฮ้อหมายความว่ากระไร บุรุษชุดดำแค่นหัวร่อกล่าวว่า เราไม่ยอมสยบต่อคำขู่มาก่อน ท่านหากต้องการให้เรารับปากก็ผ่อนคลายมือแล้วค่อยว่ากล่าว กวยใต้โล่จับจ้องมองฝ่ายตรงข้ามชั่วขณะ จึงแย้มยิ้มออกมากล่าวว่า ก็ได้จะอย่างไรข้าพเจ้ามั่นใจว่าสามารถสยบท่าน มิทันขาดคำไม่ทันผ่อนคลายมือกลับเห็นวัตถุสิ่งหนึ่งทะลวงออกจากทรวงอกบุรุษชุดดำ เป็นปลายกระบี่ท่อนหนึ่ง ปลายกระบี่ท่อนหนึ่ง ปลายกระบี่ปรากฏโลหิตสดๆหยดหยาดลงมา บุรุษชุดดำก้มลงมองดูปลายกระบี่ท่อนนั้น ประกายตาเป็นเฉกเช่นกับตอนที่กงจื้อปีศาจใกล้สิ้นใจตาย กวยใต้โลตะลึงลานกับที่ ลำคอบุรุษชุดดำบังเกิดเสียงครอกครอกคล้ายคิดกล่าวกระไรแต่มิอาจเปล่งจากปากมา กวยใต้โล่พลันตวาดก้องลอยตัวขึ้นกลางอากาศพลิ้วปราดออกนอกกำแพง กระบี่เล่มนี้เสือกแทงมาจากนอกกำแพงจริงๆ ทะลวงผ่านผนังกำแพงทะลุทรวงอกบุรุษชุดดำโผล่พ้นปลายกระบี่ออกมาด้ามกระบี่ยังอยู่นอกกำแพง มีแต่ด้ามกระบี่เจ้าของกระบี่มิทราบปราศนาการไปตั้งแต่เมื่อใด สายลมยามโชยพัดต้นหญ้าบนเนินเขาไหวเอ็นราวระลอกคลื่นแต่ไม่อาจเห็นเงาร่างผู้คน บนด้ามกระบี่ยังผูกแพรขาวผืนหนึ่ง ผืนแพรพลิ้วปลิวไสวไปตามลม กวยใต้โลกคิดถอนกระบี่ออกกลับเห็นบนแพรขาวเขียนอักษรหมึกดำไว้ว่า ผู้แอบอ้างนามต้องตาย ตอนท้ายลงนามน้ำเก่งฉิว คราบโลหิตที่ปลายกระบี่แห้งสนิทแล้วบุรุษชุดดำยังก้มศีรษะจ้องมองปลายกระบี่ คล้ายกำลังหมกมุ่นครุ่นคิด ท่วงท่านี้เป็นเฉกเช่นกับกงจื้อปีศาจมิผิดเพี้ยน อี้ฉิกเฮงตงลิมไทเพ้งล้วนยืนหยัดบนทางระเบียงจับจ้องมองซากศพของมัน บุรุษชุดดำรุดมาอย่างกระทันหันตอนตายยิ่งฉับพลันกระทันหัน กวยใต้โล่ยืนหยัดอยู่ข้างซากศพจ้องมองปลายกระบี่บนทรวงอกคล้ายกำลังครุ่นคิด อี้ฉิกสาวเท้ากล่าวว่า ท่านครุ่นคิดอันใด ข้าพเจ้ากำลังครุ่นคิดว่า มันเมื่อไม่ใช่น้ำเก่งชิวไฉนยินยอมแบกหม้อดำหมายความว่าถูกปรักปรำแทนน้ำเก่งชิวตัวจริง หม้อดำอันใด ก๋วยใต้โลกกล่าวว่า มันหากไม่ใช่น้ำเก่งชิว เง็กเหลงหลงก็ไม่ไล่ล่ามัน มันไม่จำเป็นต้องหลบซ่อนในที่นี้ ตอนนี้ย่อมไม่เสียชีวิตในเคหารุ่มรวย ท่านใหญ่ไม่คิดว่าเป็นมันแอบอ้างนามน้ำเก่งชิว มีทราบฆ่าคนมากมายปานใดกระทำเรื่องชั่วร้ายมากมายเพียงไหน น้ำเก่งชิวตัวจริงอาจไม่ล่วงรู้แม้แต่น้อยหากบอกว่ามันแบกหม้อดำแทนน้ำเก่งชิว ใหญ่ไม่บอกว่าน้ำเก่งชิวแบกหม้อดำแทนมัน กวยใต้โลกขบคิดเล็กน้อยจึงผงกศีรษะช้าๆกล่าวว่า ดูจากพฤติการบุรุษชุดดำอาจเป็นดังที่ท่านบ่งบอก ดังนั้นข้าพเจ้าตอนนี้บังเกิดความหวังประการหนึ่ง ท่านมุ่งหวังอันใด กวยใต้โลกกล่าวว่า ข้าพเจ้าเพียงมุ่งหวังว่า สักวันหนึ่ง สามารถพบผ่านน้ำเก่งชิวตัวจริง ดูว่ามันที่แท้เป็นบุคคลเยี่ยงไร ดวงตาทอประกายวูบเอ่ยสืบต่ออย่างแช่มช้าว่า ในความเห็นข้าพเจ้า มันคงลี้ลับน่าสะพรึงกลัวกว่าบุคคลที่ข้าพเจ้าเคยเผชิญพบมาทั้งหมด แต่ในโลกใช่มีบุคคลเช่นน้ำเก่งชิวดำรงคงอยู่จริงๆหรือไม่ ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ทราบ ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่เคยพบเห็นมาก่อน